โอมชานติ วันนี้วันที่ 25 เดือนธันวาคมปี 2025 เราจะมาฟังสาระของเมอรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวานลูกได้พบปะกับพ่ออีกครั้งหนึ่งหลังจากเวลาที่ยาวนาน เพราะฉะนั้นลูกนั้นเป็นลูกที่รักอย่างมากๆสุดซึ้ง เป็นลูกที่หายไปนานเดี๋ยวนี้มาผ่านพบ คำถามอะไรคือหนทางที่จะทำให้สภาพของลูกนั้นสม่ำเสมอตลอดเวลา คำตอบให้จดจำอยู่เสมอว่าทุกๆวินาทีที่ผ่านไปคือละคร นั่นก็คือมันเกิดขึ้นเช่นนั้นในวงจรที่แล้วด้วยเช่นกัน คำสรรเสริญและคำประณาม ความเคารพและความไม่เคารพทั้งหมดเดี๋ยวนี้จะมาอยู่เบื้องหน้าลูก เพราะฉะนั้นเพื่อที่จะทำสเตตหรือสภาพของลูกให้สม่ำเสมอตลอดเวลา อย่าได้คิดถึงอดีต สาระของคุณธรรมจุดแรกอย่าได้แสดงการกระทำใดๆที่จะทำให้เกิดความทุกข์กับคนอื่นๆ อย่าได้พูดคำพูดที่ขมขื่นให้คงอยู่อย่างเป็นเหมือนกับน้ำนมและน้ำตาลให้มาก จุดที่สองอย่าได้ประณามใครใดๆ จงเก็บไว้ในสติปัญญาของลูกว่าชิปบากำลังสอนลูกอยู่ สรรเสริญผู้เดียวเท่านั้น จงมาเป็นผู้ช่วยทางจิตวิญญาณ พรขอให้ลูกนั้นเปลี่ยนแปลงทัศนคติของลูก โดยการไม่มีความคิดที่ไม่บริสุทธิ์ใดๆ และขณะเดียวกันจงเป็นผู้ที่นั่งอยู่บนบัลลังก์หัวใจ บัลลังก์หัวใจของบัพดาดานั้นแสนจะบริสุทธิ์ที่ดวงญาณที่บริสุทธิ์เท่านั้นสามารถที่จะนั่งอยู่ได้ตลอดเวลา ผู้ที่มีความไม่บริสุทธิ์หรือผู้ที่ทำสิ่งใดๆ ต่อต้านกฎระเบียบในจิตใจของเขาก็จะเข้าไปสู่สภาพของการลงมาแทนที่จะนั่งอยู่บนบัลลังก์หัวใจนี้ ดังนั้นก่อนอื่นทั้งหมดให้เปลี่ยนแปลงทัศนคติของลูกโดยการสาบานที่จะมีความคิดที่บริสุทธิ์ โดยการเปลี่ยนแปลงทัศนคติของลูก โลกชีวิตแห่งอนาคตของลูกนั้นก็จะเปลี่ยน ผลในการทำการสาบานที่จะมีความบริสุทธิ์ทันทีนั้น และความคิดที่มุ่งมั่นจะทำให้นั่งอยู่บนบัลลังก์หัวใจของบัพดาดาได้ตลอดเวลา คติพจน์เมื่อลูกนั้นมีพลังทั้งหมดอยู่กับลูก ความสำเร็จที่ปลอดจากอุปสรรคนั้นก็จะได้รับการรับรอง อัจฉะโอมชานติ